แม่ต่าย มนัสนันท์โล่งอก เผยชีวิตรันทด ลูกโดนคนไล่ตีประจำ ต้องพรากจากลูกสองคน เมื่อวันที่ หก มีนาคม ที่ซอยชุมชนวัดเขาแตงอ่อน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นางอุษาจันกัด อายุ ห้าสิบสอง ปี มารดาของอดีตดาราสาวต่าย มนัสนันท์ ปานดี อายุ สามสิบสี่ ปี กล่าวว่าวันนี้เป็นเหมือนวันที่ตนรอคอย ความรู้สึกตนเหมือนยกภูเขาออกจากอก หลังจากทุกข์มาหลายปี ด้วยความเป็นแม่เห็นลูกมีสภาพแบบนี้ ตอนแรกทำใจไม่ได้ สงสารลูก ไปไหนก็มีแต่คนแกล้งรังแกบ้าง และขับไล่ไสส่งบ้าง กลับมาบ้านก็มีแต่บาดแผลเต็มตัว เมื่อถามว่าไปโดนอะไรมา ก็มักจะตอบว่าถูกคนแกล้งมาซึ่งตนก็มักจะพูดกับลูกอยู่ตลอดว่าให้อดทนนะ เดี๋ยวเราคงจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ เพราะก่อนหน้านี้ครอบครัวเรามีบ้าน มีรถ อยู่อย่างสุขสบาย มีอาหารกินครบทุกมื้อ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรู้จักลูก ซึ่งตอนนี้ชีวิตกลับพลิกผันนางอุษากล่าวต่ออีกว่าไปเช่าห้องพักอยู่ เจ้าของห้องพักก็ขอให้ตนย้ายออก เพราะลูกได้เดินไปเคาะห้องคนอื่น ไปแอบดูห้องคนอื่นบ้าง สร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่พักอาศัย ตนย้ายที่อยู่มาหลายแห่ง จนมาอาศัยที่นี่ได้ ห้าหก เดือนแล้ว ไม่ใช่ว่าตนอยากอยู่ แต่ตนต้องอยู่ เพราะลูกไม่สามารถอยู่ร่วมกับใครได้เลยที่พักที่อาศัยอยู่ตอนนี้ไม่มีไฟฟ้าจะอาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำก็ต้องไปเข้าที่วัดเขาแตงอ่อน ซึ่งเจ้าอาวาสใจดีได้อนุญาตให้มาใช้ห้องน้ำได้ ทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ ทำงานเก็บขยะไปขาย ได้เงินไม่กี่ร้อยก็เอามาประทังชีวิต แต่ก่อนที่ลูกจะเป็นแบบนี้ ตอนนั้นลูกอยู่ในวงการบันเทิง และอยู่ๆก็ถูกรังแก ลูกได้นั่งแท็กซี่ไปหาพ่อและบอกว่าลูกสาวประเภทสองรังแก จากนั้นก็มาบอกมีคนรังแกเรื่อยมา จนได้ออกจากวงการบันเทิง ลูกติดยาเสพติดเพราะมีคนเอามาให้ ซึ่งตอนนั้นตนต้องเป็นทุกข์ใจมาก ต้องพาย้ายที่อยู่ จากนั้นเขาก็หาย แต่มาติดสุราแทน ซึ่งหากไม่ได้กินก็จะโวยวาย ทำร้ายตัวเองบ้าง ด่าพ่อแม่บ้างหากไม่ได้ดื่ม ลูกจะแอบออกไปซื้อเอง บางครั้งออกไปคุ้ยขยะ เจอเสื้อผ้าสวยๆ ก็จะถอดเสื้อผ้าเดิมทิ้งตอนนั้นเลย บางครั้งก็เปลือยกลับบ้าน และถูกคนรังแกกลับมาอีก ตนจึงต้องจำใจไปซื้อสุรามาให้ดื่ม แต่ตนก็หลอกล่อให้ดื่มนิดเดียว เพราะกลัวลูกจะเป็นมากกว่านี้ ทุกครั้งที่ดื่มสุราลูกมักจะบอกว่าคิดถึงลูกๆ เพราะต่ายมีลูกสองคน ซึ่งแต่ละคนแยกย้ายไปอยู่กับฝั่งพ่อ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่แยกกัน ก็ไม่เคยเจอหน้าลูกเลย และยังบ่นตลอดว่าอยากหายจากอาการป่วย ที่ผ่านมาพยายามพาลูกไปรักษา แต่เมื่อไปถึงโรงพยาบาล ลูกก็จะหนีกลับมาบ้านตลอด ซึ่งตนพาไปคนเดียวไม่ไหว ภายหลังจึงไม่ได้พาไปตนอยากให้ลูกกลับไปเป็นเหมือนเดิม อยากให้ทุกคนได้เห็นในตอนที่เขาสวย เป็นนักแสดง สดใส ร่าเริง ซึ่งไม่อยากให้คนรังเกียจหรือรังแกเขา แม่ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึง แม่ดีใจมาก ก่อนหน้านี้แม่อยากร้องไห้ทุกวัน ไม่เคยได้ยิ้มเลย แต่วันนี้ลูกจะเข้ารับการรักษา แม่อยากขอร้อง อย่าให้ใครเอายาเสพติดมาให้ลูกกินอีก เพราะกลัวว่าลูกจะแย่กว่าเดิมตอนนี้ลูกดีขึ้นมากแล้ว ก่อนหน้านี้ลูกบอกแม่ว่าอยากหาย เจอขวดยาก็เอามากิน เพราะคิดว่ายานี้กินแล้วจะทำให้เขาหายเป็นปกติ แม่มีความหวังว่าลูกจะหายและกลับไปเป็นเหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ